เอาละครับผมก็สวัสดีสวีดัสท่านผู้ชมที่น่ารักกันทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมคนเดิมในช่องมันต้องเติม V หนึ่ง นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันที่เว็บไซต์ของ ฮักเก้าเก้า นะทุกคน ก็ห่างหายไปหลายวันนะครับผมพามาจัดเกมไฮโลไทยกันอีกแล้วนะครับนำมา ก็ลุยกันเลยนะครับผมห้องขั้นต่ำยี่สิบละกันทุกคน งบมา หมื่นห้าพัน นะครับนะวันนี้ อ่ะเปิดแรกยังไงน้องหมวยเปิดมาชึบหกมาแล้วยังไง หกหนึ่งหนึ่งโอ้โห เป็นต่ำครับผม อ่ะเปิดแรกยังไงดีทุกคน สูงเลยไหมอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนห้องดีกว่านะครับผม ก็เดี๋ยวฝากติดตามช่องกันไว้ด้วยนะทุกคนมีแจกรางวัลทุกสัปดาห์เลยนะครับนะ ห่างหายไปหลายวันนะครับผมพอดีไปเที่ยวมานะทุกคนเออมา อืมตาต่อไปไปไหนดีอ่ะ อ่ะเดี๋ยวผมใส่สูงแล้วกันทุกคนไปครับ ช่องละร้อยไปเลยนะครับนำมา ว่าจะเป็นต่ำมาดิ เป็นต่ำนี่งานหยาบเลยนะบอกเลย อ่ะโอเคยังไงครับผมจังหวะนี้เปิดมา สี่ห้าหกมาสี่มาแล้วยังไง สี่สี่สามโอ้โห สิบเอ็ดไฮโลอีกแล้วนะครับผม อะไรกันครับเนี่ยโอ้โหลบสองพันให้ตายเถอะ อ่ะโอเคไม่เป็นไรนะครับผม ตาต่อไปก็เดี๋ยวตามต่ำแล้วกันทุกคน อ่ะผมอัดต่ำไปแล้วกันนะครับนะ อ่ะโอเคก็มาดูกันเลยนะครับผม ใส่เต็มแม็กทุกคนช็อตนี้ สองสามสี่มาเพื่อนมาเอ้ยมีคูณเยอะอยู่นะ เอ้ยสี่มาแล้วยังไง โอ้โหสี่ห้าหกทีเมื่อกี้ไม่มาละเพื่อน ให้ตายเถอะเล่นผมแล้วไง เออลบห้าพันหกจัดไปดิ อ่ะจังหวะนี้ใจมันขึ้นนะครับผมมา พาลุยต่อเลยละกันทุกคน หมื่นห้าเหลืออยู่เจ็ดพันหกนะครับผมตอนนี้ ให้ตายเถอะโรบิน อ่ะใจมันขึ้นนะครับผม ต่ำหรือสูงเดีย อ่ะผมสูงแล้วกันนะครับนะ ก็จากประสบการณ์แล้วนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นสูงนะทุกคน ถ้าสูงไม่มานี่จบเลยนะบอกเลย อ่ะผมใส่เต็มแม็กนะครับนะ เอาได้ครับผมน้องหมวยเปิดมาจังหวะนี้ว่ายังไงสี่ห้าหกมา โอ้โหหนึ่งมาแล้วจบเลย โอ้โหหนึ่งสี่สองเรียบร้อยครับผมออกแบบนี้ก็อ้าวไปเลยนะครับนะ ให้ตายเถอะ โอ้โหลบห้าพันสอง ไปต่อดีไหมเนี่ยทุกคน ไม่น่าจะรอดแล้วว่ะ อ่ะผมว่าคลิปหน้ามาแก้แค้นดีกว่าทุกคน <laughs> ไม่ไหวนะครับผม งานหยาบนะครับหน้าแบบนี้ อ่ะก็ถือว่าขาดทุนไปแล้วกันนะครับผมคลิปนี้ <laughs> มาเร็วเคมเร็วนะครับนะ เก็บ สองพันสี่ร้อย ไว้ไปร้านเหล้าสักหน่อยนะครับผมเออ <laughs> อ่ะคลิปหน้ามาแก้แค้นนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนสวัสดีครับ